โอเคครับวันนี้ก็นะครับเดี๋ยว พอดีเดี๋ยวผมจะมา ตอบคอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับผมมีเดี๋ยวขึ้นคอมเมนต์ให้ดูนะครับ นะครับมีพี่น้อง FC นะครับคอมเมนต์มาว่าครับเวลานะครับ กดลงเจาะไม้แล้วรู้สึกว่าสปริงแข็งมากกดยากทำไงครับท่าน ก็คือน่าจะเป็นตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับก็เหมือนว่าเวลาเรากดเนี่ย อาจจะแบบ มันแข็งอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะมา พาแก้ไขนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการถอด ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราก็นะครับจะทำการ คลายตัวนี้ก่อนนะครับตัว น็อตพลาสติกตัวนี้ครับปกติจะมีตัวสวมลงไปแต่นี้ก็ ไม่มีนะครับเพราะว่า หลายปีแล้วครับไม่ได้ใช้หักมาแล้วนะครับผม แล้วก็จะขันตัวนี้ออกนะครับผม พยายามนะครับถ้าเกิดว่าเวลากดมันไม่ลงเนี่ยพยายามหยอดน้ำมันนะครับผมก็ลองหยอดน้ำมันดูก่อน แต่ถ้าจะถึงขั้นว่าสปริงแข็งกดไม่ได้เลยผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับในจากที่เห็นนะครับก็หลังจากที่เราคลายตัวนี้ออกแล้วนะครับ แล้วก็ ถอดแยกออกเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวเนี้ย ก่อนหน้านี้ได้ช่างหนึ่งเขาได้แกะออกไป ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับผมมันก็เลยเหมือนว่าไม่มีไอ้ฝุ่นเท่าไหร่ นะครับอันนี้ถ้าเกิดเราเจาะไม้มากเนี่ยตัวเศษฝุ่นเนี่ยจะเข้ามาอุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เรากดไม่ลงนะครับผม แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นสปริงถอดมาก็จะเป็นสปริงสองด้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวพลาสติก หนุนอยู่นะครับผมหนุนอยู่เป็นสปริงนะครับ ก็เอาไว้ ดันฝั่งนี้นะครับแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้เราถอดตัวสปริงนี้ออกนะครับเดี๋ยว หาของรองแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคเราก็จะถอดไอตัวสปริงออกมาเลยนะครับอันนี้ได้ แกะออกมาล้างแล้วนะครับมันก็ ดูไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ จริงๆแล้วถ้าเกิดเรานานๆใช้นะครับตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นคราบจาระบีหรือว่าตัวฝุ่นไม้นะครับมันจะอัด แน่นนะครับนานถ้าไม่ได้ถอดหลายปีเนี่ยนานนะครับ เป็นเดือนเนี่ยก็ จะเต็มแล้วนะครับผมเราก็แกะออกมานะครับก็ล้าง ด้วยน้ำมันก็ได้นะครับให้จะให้ดีก็ล้างด้วยน้ำมันพวกเบนซินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับล้างครับก็จะมีประเด็นที่ว่านะครับก็คือตรงตัวสลักนี้เนาะเดี๋ยวไว้ก็ ค่อยถอด โอกาสหน้าแล้วกันนะครับอันนี้มาดูแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละ หน้าที่มันจะติดนะครับจะเป็นช่วงนี้นะครับมันจะมีรูซอกนี้นะครับ อาจจะเป็นรอยเศษไม้เศษฝุ่นได้หลายปีเข้านะครับหรือแค่ใช้ทุกวันเนี่ยแต่ว่าใช้เป็นเดือนนะครับของผมนี่ประมาณสักไม่ถึงเดือนหรอก15 วันหรือเดือนก่อนเดือนเนี่ยก็คือต้อง แกะออกมาดูนะครับไม่งั้นก็เดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ย พอ คราบจาระบีคราบน้ำมันเราเนี่ยกับฝุ่นเนี่ยมันก็จะยัดลงไปในรูที่อยู่ด้านในนี่นะครับก็จะเต็มไปเรื่อยแล้วสปริงเราเนี่ยเวลาใส่เข้าไปมันก็กดไม่ลงนะครับ เนี่ยมันก็ติดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเหมือนอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีคราบ ไอ้ฝุ่นคราบสปริงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆสวมสปริงลงไปนะครับดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเคาะออกนะครับผมอย่างนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็เอาเศษไอ้ที่เป็น จาระบีกับตัวฝุ่นเนี่ยที่เข้าไปอุดนะครับก็เอาสปริงของเขาเองนะครับ สวมเข้าไปนะครับแล้วก็หมุน เป็นเกลียวอย่างนี้นะครับผมก็เอาออกเท่าที่ออกได้นะครับ ใช้ดีก็ต้องใช้น้ำมันช่วยนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ ปั่นขึ้นมานะครับมันก็จะ เป็นแบบโอ้โหอย่างนี้เหนียวๆอย่างนี้นะครับเหมือนโคลนนะครับ มันจะแข็งนะครับก็จะอุด อยู่ข้างในนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำก็ใช้เกลียวสปริงดึงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แต่เนี้ยคือ ผมทำมาก่อนหน้านี้นะครับก็เลยเพิ่งทำไปเมื่อไม่นานนี้เนาะ เพิ่งล้างไปก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ครับเวลาเราแกะออกมานะครับล้าง ก็คือ หลักๆเลยนะครับก็คือแกะออกมาแล้วก็ใช้ไอ้น้ำมันเนี่ยล้างพวกนี้นะครับ สปริงพวกนี้เอาลงกระบะถังอะไรก็ได้ล้างให้มันสะอาดเลยเราค่อยมาชโลมน้ำมันหรือว่าจาระบีอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า ถ้าจะบอกว่ามันแข็งเนี่ย ก็มีปัญหาเดียวนะครับลองเอาแบบ เอาแบบวิธีนี้นะครับที่ผมแนะนำเนี่ยไปลองใช้ดูก่อน นะครับ นี่ขนาดว่าเพิ่งล้างไปนะครับนี่มันก็จะมีอย่างเงี้ยเนี่ย พวก เวลาเราเจาะฝุ่นมันเข้าไปด้วยแล้วก็เป็นพวกคราบ น้ำมันจาระบีเรา ก็จะจับตัวกับพวกฝุ่นไม้นะครับ มันก็จะไปอุดกัน นะครับวิธีออกก็ประมาณนี้เลยนี่ก็ยังเยอะอยู่ครับเราต้อง ล้างแช่ไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับก็หลักๆเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับส่วน สลักนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะได้ไปประโยชน์ไปนะครับ ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผมก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็บางท่านเนี่ยก็อาจจะรู้จะทราบอยู่แล้วบางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับผม หลักๆแล้วยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะวิธีนึงก็อาจจะเป็นกับตัวเดือยตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมีรอยขูดก็แสดงว่าเป็นสลักเดือยตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าวิธีการแก้ไขตัวนี้กัน อันนี้เอาตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละครับ ก็คือให้เราล้าง แกะออกมาล้างก่อนนะครับ ผมล้างเสร็จก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ